วันนี้เลือกที่จะคุยหัวข้อนี้ แสดงว่ามั่นใจว่า
ใช่ครับ
ICT จากนี้ต่อไป จะขึ้นแล้วใช่ไหม หรือยังไง
ใช่ครับ
พี่บอล
ครับจริงๆที่มาเล่าให้คุณมนต์คุณแสบฟังเนี่ยคือพอดีเนี่ยทางกรุงศรีนะครับมีการโรดโชว์กับนักลงทุนสถาบันนะครับในเรื่องของกลยุทธ์ไตรมาส2นะครับซึ่ง ทางบริษัทเราเนี่ยค่อนข้าง go defensive ก็คือว่ามีความระมัดระวังกับตลาดนะครับเพราะว่าสถานการณ์ทั้ง inflation นะครับจากเรื่องของไอ้การผิดนัดชำระหนี้ของธนาคารต่างๆเนี่ย มันทำให้เราคิดว่าตลาดเนี่ย น่าจะ มี upside ที่จำกัดนะครับเพราะฉะนั้นเรามองว่า sector ไหน defensive นะครับมี earning outlook ที่ดี เราคิดว่า sector นั้นน่าจะ safe safe สำหรับนักลงทุนนะครับ
อืม
ซึ่ง sector ICT เนี่ยเราเอาไปนำเสนอกับนักลงทุนสถาบันด้วยเลยมานำเสนอกับคุณแสบกับคุณมนให้ฟังด้วยว่าเรามีมุมมองแบบไหนทำไมเราเลือก sector ICT ไป present ให้นักลงทุนสถาบันฟัง
อืม
นะครับ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณมาก
ผมเอา logic นี้ก่อนนะครับว่า กลุ่ม ICT คุณแสบคุณมนรู้อยู่แล้วว่ามันคือ sector ที่ค่อนข้าง defensive defensive ยังไงปกติเนี่ยมันคือเหมือนปัจจัยที่5เนาะ
อืมใช่ค่ะ
อ่า
คนเนี่ยแทบจะแบบเฮ้ยเลิกใช้มันไม่ได้นะครับแต่ในช่วง2ปีที่ผ่านมาหลังจากโควิดเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
sector ICT เนี่ยมันไม่ defensive อย่างที่เราคิดนะครับอันแรกเลยเนี่ยพอนักลงทุนนักท่องเที่ยวต่างประเทศ ไม่มาเมืองไทยนะครับ ICT ได้รับผลกระทบด้วยนะครับเพราะว่า คนที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ย เป็นนักท่องเที่ยวนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ซิมของ AIS DTAC True พอไม่เข้าซิมหาย
อืม
ไม่ defensive ละ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ต้องลดโปรโมชั่นด้วยเพราะว่าตอนช่วง ไอ้ตัวโควิดเนี่ยเราเจอสถานการณ์การที่กำลังซื้อหดตัวเพราะว่าเราต้อง work from home งานก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
พวก mobile operator ก็ต้องลดราคาเพื่อช่วยเหลือประชาชนเพราะฉะนั้นเรื่องของไอ้ตัวรายได้ก็เชื่อถือไม่ได้แล้วมันกลายเป็นว่ามันไม่ defensive จริงนะครับปันผลที่เราเคยพูดถึงว่า ICT เราเชื่อถือเงินปันผลได้มีเงินปันผลที่สูงมันก็เชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าพอเรามีการ downgrade มีการปรับประมาณการตัวรายได้ลงแปลว่ากำไรก็ลงพอกำไรลงมันก็กระทบปันผล นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ผ่านมาไม่ defensive จริงแต่รอบนี้เราคิดว่าเขาจะเป็น defensive จริงๆพร้อมกับมี
อืม
earning outlook ที่ดีขึ้นนะครับถามว่ามันมี
อืม
earning outlook ที่ดีขึ้นยังไงนะครับเรื่องการแข่งขันนะครับอันนี้เป็นโจทย์หลักเลยที่เราเอามาตีนะครับเราบอกว่าการแข่งขันที่เราเห็นรุนแรงในช่วงที่ผ่านมานะครับมันจบแล้วนะครับ หลังจากนี้ไปโดยเฉพาะปี 2023 เนี่ยเราคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยการแข่งขันน่าจะเริ่มทรงตัวนะครับถ้าเกิดการแข่งขันทรงตัวแปลว่าอะไรฮะแปลว่า ARPU หรือว่ารายได้ต่อเลขหมายที่มันแปลว่า price เนี่ยมันจะไม่ปรับตัวลดลงเหมือนช่วงในอดีตที่ผ่านมาละปีนี้จะเป็นปีแรกที่จะ stable หรือทรงตัวจากปีก่อนนะครับแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นได้ในปีหน้านะครับนั่นคือวิวของเราพอ ARPU เนี่ยมันทรงตัวนะครับหรือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นในอนาคตแทนที่จะเป็นขาลงรายได้นะครับที่ปกติโดนกดโดยเรื่องของราคาที่มันลงมาโดยตลอด มันก็จะไม่โดนกดละนะครับ
อืม
จำนวนลูกค้านะครับที่มันเพิ่มขึ้นทุกปีตัวนั้นเป็นตัว driver ของ revenue มันจะเริ่มทำงานแล้วนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่า revenue ของไอ้ตัวกลุ่ม ICT ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปก็จะเพิ่มขึ้นนะครับพอ cost ต่างๆของ ICT เรารู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่มันเป็น fixed cost ค่าไฟค่า maintenance นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าค่าใช้จ่ายมันไม่เพิ่มแต่ revenue มันเพิ่มเนี่ยมันวิ่งลง bottom line คือกำไรที่เพิ่มขึ้น นะครับมันกลายเป็นภาพของการ
อืม
reverse trend นะครับจาก earning ขาลงของทั้ง Advance DTAC True ปีนี้จะเป็นปีแรกที่ earning จะเป็นขาขึ้น
กลับแล้วมันจะมาตั้งแต่ช่วงของ
นะครับเพราะฉะนั้น
ไตรมาสแรกเลยหรือเปล่า
ใช่ใช่ เหตุผลเพราะอะไรครับที่ผมตอบคุณแสบว่ามันมาตั้งแต่ไตรมาสแรกเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดู market player อย่างที่ผมบอกว่าการแข่งขันเนี่ยทฤษฎีมันคือทฤษฎีเนาะพอเราบอกว่ามี2เจ้า DTAC รวมกับ True แล้วมีแค่ AIS กับ True นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องแข่งราคาละอันนั้นทฤษฎี
อ่า
ถูกไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรามาดูภาคปฏิบัติว่าแต่ละเจ้าพร้อมที่จะหยุดการแข่งขันหรือเปล่าเราบอกว่าใช่นะครับ AIS คุณแสบก็เห็นไตรมาส 4เนี่ย เขาบอกชัดเจนว่าเขาจะตัดไอ้ตัวแพ็กเกจ ที่ราคาต่ำๆออกซึ่งพอเราเห็นผลประกอบการของเขา ARPU หรือว่ารายได้ต่อเลขหมายหรือว่าราคาเนี่ยมันทรงตัว
อ่าอาปูขึ้นมา 1 บาทนะอาปูขึ้นมา1
แปลว่าเขาทำจริง
บาท
เอาจริงๆมันขึ้น
ครับ
ใช่ไหมฮะจากตอนแรกที่เราเห็นขาลงมาโดยตลอดมันเริ่ม stable ในไตรมาส
เออ
4แสดงว่าเขาทำจริงนะครับ
กลับ
มกราคมกุมภา DTAC กับ True ทำตาม AIS เลย
อ่า
นะครับนั่นตอบคำถามคุณแสบว่าจะเห็นตั้งแต่ไตรมาส 1ไหมใช่
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ได้เห็นภาพของการแข่งขันกันเยอะแล้วณขณะนี้
ถูกครับ
ครับผมทีนี้ก็ต้องลงไปแล้วแหละว่าอ้าวแล้วตกลงว่าจะ
ครับ
จับตัวไหนอย่างไรดีนะครับจริงๆแล้ว
ครับ ครับ
วันนี้เราพอมีเวลาเราไล่เรียงกันให้ครบเลยดีกว่านะฮะ
ครับ
พี่บอลจะไล่เรียงจากใครก่อน
โอเคเดี๋ยวผมไหนๆคุณแสบบอกมีเวลาเนี่ยผมเอาให้แบบครบลูปเลยก็แล้วกัน
ค่ะ
เชิญ
ว่า
ใช่ค่ะ
ฮะ
ทำไมผมคิดว่าการแข่งขันจะไม่กลับเนาะ
ค่ะ
นักลงทุนจะได้แบบเฮ้ยเดี๋ยวมาพูดกักกักเดี๋ยวมันกลับมาหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นว่าเฮ้ย True ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยชอบเล่นราคา AIS จากไม่เคยเล่นราคาก็มาเล่นราคาปี 2021 จะกลับมาอีกไหมเพราะฉะนั้นผมขอวิเคราะห์เป็น
อืม
ลายๆไปเลยว่าเขาจะไม่กลับจริงๆในมุมของเรา
ค่ะ
เชิญเลยฮะ
นะครับในมุมของกรุงศรีนะครับผมขอเริ่มที่ตัว True ก่อนแล้วกัน คุณแสบกับคุณมนรู้อยู่แล้วว่าตัว True ในอดีตที่ผ่านมา ทุกคนรู้ว่าเขาชอบแข่งราคาเนาะ
อืม
ถามว่าเขาแข่งราคาเพราะอะไรนะครับ ในช่วงอดีตที่ผ่านมาเป็นช่วงแบบเป็น 10 ปีที่ผ่านมานะครับ Network Quality ของเขาหรือว่าคุณภาพของ Network ของเขาเนี่ยมันแย่แต่เขาดีขึ้นตั้งแต่เขาได้ 3G ในปี 2010 สิ่งที่เขาจะต้องทำเป็นกลยุทธ์หลักเลยคือ ต้องให้คนรู้ว่า Network ของเขาดีทำไงฮะลดราคาเพื่อดึงคนเข้ามาถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าคนไม่ได้เข้ามาใน
อืม
network เขาจะรู้ได้ไงว่า network เขาดีแล้วเพราะฉะนั้นกลยุทธ์หลักของ True ในอดีตที่ผ่านมาคือลดราคาลดราคาเพื่อดึงลูกค้ามาจากคนอื่นนะครับถามว่าเขาสำเร็จไหมสำเร็จ
ครับ
เพราะว่าเขาเนี่ยจากเบอร์ 3 ขึ้นมาเป็นเบอร์ 2 แทน DTAC
อืม
อืม
นะครับ ตัวลูกค้ารายเดือนเขาหายใจรดต้นคอ AIS เลย AIS มี 12 ล้านรายเขามี 11 ล้านรายนะครับทำได้ดีมากๆใน ไอตัว sector ของ postpaid หรือว่ารายเดือน แต่สิ่งที่เขาทำแล้วมันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จมากนะครับ
ครับ
คือเรื่องของ prepaid หรือว่าบัตรเติมเงินนะครับ
อืม
AIS เนี่ยยังมีลูกค้าอยู่ประมาณสักเกือบเกือบ33 ล้านราย ตัว True เนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับแซง DTAC ขึ้นมาแล้ว แต่อยู่แค่ 22 ล้านราย ต่ำกว่า AIS 10 ล้านราย ถามว่า Network Quality เขาแย่ขนาดที่เขาจะต้องตาม AIS ระดับ 10 ล้านรายเหรอ ไม่ใช่
อืม
นะครับ เพราะงั้นกลยุทธ์ของ True เลยบอกว่า อ้าว ในเมื่อเราตามขนาดนี้ Network Quality เราไม่ได้แย่ ก็ต้องเล่นราคาต่อ นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ambitious หรือความทะเยอทะยานของ True ในการที่จะมาแซง AIS เนี่ยมันมีอยู่ มันก็เลยลดราคา แต่ถามว่าหลังจากที่รวม DTAC แล้วเขามีความทะเยอทะยานจะต้องแบบเฮ้ยได้ตัว sub เนี่ยมากกว่า AIS หรือเปล่า ไม่ เหตุผลเพราะว่าพอเขารวมกับ DTAC ปุ๊บ ตัวทั้ง postpaid หรือว่ารายเดือน prepaid หรือว่าบัตรเติมเงินเขาแซง AIS ทั้งหมด
อืมครับใช่
แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าการลดราคาสำหรับ True เพื่อจะมี sub เหนือ AIS ไม่จำเป็น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นมา
ครับ
logic แรกของเราคือว่า True จะไม่กลับไปเล่นราคาแล้ว
อืม
นะครับ มา AIS บ้างนะครับ
อืม
AIS บอกว่า ปลายปี 2021 นะครับ อยู่ดีๆเนี่ย AIS ไม่เคยเล่นราคามาก่อน นะครับ อยู่ดีๆมาเล่นเรื่องราคานะครับ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับ AIS ในปลายปี 2021 ก็เพราะว่า True กับ DTAC เนี่ยเขาประกาศควบรวมกัน นะครับ พอประกาศควบรวมกันเนี่ยมันมีลูกค้านะครับของทั้ง True ทั้ง DTAC เนี่ยบางส่วนที่ไม่อยากไปอยู่บน network ใหม่ของบริษัทที่ควบรวมกันแล้ว
อืม
AIS เห็นโอกาสนะครับทำยังไงครับ ก็ใช้นโยบายราคานะครับในการไปดึงมา ถามว่าประสบความสำเร็จไหม เราคิดว่าประสบความสำเร็จบางส่วน แต่ผลสรุปคือได้ไม่คุ้มเสีย แปลว่าอะไรฮะ ได้ก็คือว่าได้ลูกค้ามาบางส่วน แต่เสียเนี่ยคือเสียมากกว่าคือไอ้ตัว ARPU หรือว่ารายได้ต่อเลขหมายเนี่ยมันดันลดลงมากกว่าจำนวนลูกค้าที่ได้มา
อืม
เกิดอะไรขึ้นฮะ รายได้ลง กำไร AIS ในปี 2022 เนี่ย ลงมากกว่าตอนช่วงเปลี่ยนผ่านปี 2021 ปี 2020 มาปี 2021 ในช่วงโควิดอีก
ครับ
แสดงว่ากลยุทธ์นี้ไม่ work ถูกไหมฮะ
อืมอืม
AIS ก็เลยเป็นบริษัทที่โฟกัสเรื่องกำไรอยู่แล้ว พอทำแล้วมันไม่ work กำไรหดตัว แปลว่าเขาก็ต้องเลิกทำซึ่งเขาก็เลิกทำจริงๆ ปีนี้มีคนบอกว่าเฮ้ยมีโอกาสหนาที่ AIS จะกลับไปเล่นราคาใหม่ ถ้าเกิดว่า DTAC กับ True เนี่ยมีปัญหา แต่เราคิดว่าไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่า AIS เรียนรู้จากประสบการณ์ที่ทำราคาแล้ว แล้วมันไม่ส่งผลดีกับกำไร เราไม่คิดว่าเขาจะกลับไปทำอีก เพราะฉะนั้นถ้ามองทั้งตัว
อืม
AIS ตัว True บทสรุปของเราคือ จะไม่มีใครกลับไปเล่นราคาละ
อืมอืมโอ้แล้วมันจะแข่งขันกันยังไงเนี่ยลอมชอมจังเลย
นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือการที่จะไปทำหลังบ้านละ ปีนี้เป็นปีที่คุณแสบกับคุณมนรู้ว่าเป็นปีเรื่องของ
อืม
consolidation
ครับ
แปลว่าอะไรฮะ แปลว่า DTAC กับ True เพิ่งรวมกัน สิ่งที่เขาจะ improve earning ได้คืออะไรฮะ ลด cost
ต้นทุน ต้นทุนครับ
integrate เรื่องของตัว network ให้ smooth เพราะฉะนั้นเขาจะ busy หรือว่าเขาจะแบบหมกมุ่นอยู่กับไอ้เรื่องนี้เป็นหลัก แล้วถามว่าจำเป็นไหมที่เขาต้องเล่นเรื่องรายได้ มันไม่จำเป็นเพราะว่ากำไรที่เขาจะเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะมาจากการลด cost สำหรับตัว True กับ DTAC นะฮะ
ค่ะ
อืม
เรื่องใหญ่เลยแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า synergy value ที่ทุกคน expect analyst นักลงทุนทุกคน expect คือเรื่องของการลด cost ถ้าลด cost ทำได้อย่างที่คิด แต่ดันเล่นราคารายได้ลง ถามว่ากำไรของ True จะ deliver อย่างที่เขา promise กับตลาดไหม ไม่น่านะ
เออไม่ได้ ครับครับ
เพราะฉะนั้น logic ของผมก็คือว่า เฮ้ย ต้องการ deliver อะไรก็ไปทำส่วนนั้นให้ดี ส่วนไหนที่มันเป็นตัวดึงก็อย่าทำ
อืม
อืม
AIS ถามว่าปีนี้จำเป็นต้องเล่นราคาไหมอ่ะ
ครับ
ก็ busy เหมือนกัน เพราะว่าจะได้ 3BB มาในช่วงไตรมาส 2 ถูกไหมฮะ
อืม
ครับ
3BB อย่างที่เรารู้ว่า 1 AIS เนี่ยมี burden แน่นอน เพราะว่าเขาได้มาเนี่ยต้นทุนที่เขาต้องจ่าย network ให้กับตัว JASIF นะครับในแง่ของ network เนี่ยมันสูงนะครับ ถ้าเอาแบบตรงไปตรงมาคือเอาไอ้ตัวงบของ 3BB กับตัว JASIF เข้ามาที่ AIS เลยเนี่ยมัน loss
อืมใช่ครับ
นะครับเขาต้องทำยังไง เขาต้องไป bundle package upsell cross sell product ของ 3BB เพื่อทำให้ 3BB เนี่ยมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย และไม่ทำให้เป็น burden หรือว่าไม่ทำให้เกิด loss มาที่ AIS
อืมนั่นน่ะสิเนี่ยเดี๋ยวจะถามต่อใช่ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ AIS ต้องทำคือต้องไปโฟกัสเรื่องของราคาละ ลดไม่ได้แล้วนะ <laughs> เพราะ
ครับ
ลดมันแปลว่าอยู่ไปลดรายได้แทนที่จะเพิ่มรายได้มันกลับไปลดรายได้ เพราะฉะนั้น อย่างที่เราบอกว่าปีนี้จะเป็นปีทั้งทุกคนจะต้องดูแลหลังบ้าน เราคิดว่าปีนี้ยังไงเนี่ยมัน safe แน่นอนในเรื่องการแข่งขัน
ครับผมอ้าวนะครับทีนี้มาเข้าสู่ตัวหุ้นเมื่อกี้อธิบายเรื่องของ True กับ DTAC ไปแล้วเพราะฉะนั้นต่อเลยนะครับ
ครับ
มองภาพว่าพออับควบรวมเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ย synergy เนี่ยเขาก็บอกกันอยู่แล้วตอนนั้น True กับ DTAC บอกประมาณสักจะหมื่นล้านมั้งถูกไหม เพราะฉะนั้น
หลายหมื่นครับเป็นคือเดี๋ยวบอกคุณมนต์คุณแสบแบบไอ้นั่นก่อน คือจริงๆเนี่ยเขายังไม่ได้ออกมาพูดแบบชัดๆนะครับว่า
อ่า
Synergy Value จะอยู่ที่เท่าไหร่
กลับ
อืม
นะครับ บริษัทเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงของการรวบรวมข้อมูลคือเพิ่งรวมกันแหละ
ค่ะ
อ่า
และต้องการรวบรวมข้อมูลก่อนจะมาแถลงความชัดเจนของเรื่อง Synergy Value ว่าจะเป็นเท่าไหร่นะครับหลังจากควบรวมกันแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เห็นอยู่ในราคาหุ้นที่
อืม
analyst ทำกันเนี่ย มันคือการคาดการณ์ทั้งหมด มันไม่ใช่สิ่งที่ผู้บริหารพูด
กลับ
ค่ะ
เออ
นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ เราจะเห็นแล้วว่าอีกประมาณไม่น่าจะเกินเดือนหนึ่งเนี่ยผู้บริหารของบริษัท True ซึ่งเป็นบริษัทที่เกิดจากการควบรวมระหว่าง DTAC กับ True เนี่ยน่าจะออกมาพูดแล้วว่า Synergy Value จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ผมว่าตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่key
อืม
หลัก เพราะว่า Analyst ใส่ไปแล้ว ตลาดก็เล่นไปแล้วนะ ปีที่แล้วเนี่ยกำไรขาลงนะสำหรับกลุ่ม ICT DTAC กับ True เนี่ยก็กำไรขาลงเหมือนกันแต่
ขึ้น อืม
ราคาหุ้นสวนขึ้น เพราะว่าตลาดไป expect เรื่องของ synergy value ตรงข้าม AIS เลยนะ AIS เนี่ยราคาหุ้นนี่ร่วงเลย เพราะว่าผลประกอบการแย่นะครับ ไม่ได้มีเรื่องของไอ้ตัวการทำ merger เหมือนคล้ายๆตัว True กับ DTAC เพราะฉะนั้น ผลไอ้คำตอบของผมก็คือว่าตัว True กับ DTAC เล่นเรื่อง synergy value มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าจะประกาศแล้วสูงกว่าที่ตลาดคาดอย่างผมเนี่ยผมทำไว้ประมาณสัก60,000
อืม
ล้าน สมมุติว่าประกาศออกมา70,000 80,000มันก็สูง แต่มันไม่ใช่โอ้โห จากศูนย์ขึ้นไป60,000อันนั้นแบบ super surprise ถูกไหม
อ่า
แต่อันเนี้ยมันจาก60,000 70,000 80,000มันอาจจะทำให้ราคาหุ้น shoot นะ แต่ผมคิดว่าปีนี้ตัว True เนี่ยอาจจะไม่ได้ outperform เมื่อเทียบกับ AIS นะครับ อันนั้นคือเรื่อง top pick ละ ผมตอบคำถามคุณแสบก่อน
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่จะเป็นประเด็นของตัว
อ่ะ
True ในปีนี้ก็คือว่า
ครับ
อ้าว you expect เรื่องของ cost synergy แล้วเนี่ย มันมาปีนี้เลยหรือเปล่าล่ะ
เออนั่นไง
ถูกไหม ประเด็นคือไม่มีทางที่จะมาปีนี้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ครับ
มันจะเป็นเรื่องของการค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เพราะฉะนั้นความเซอร์ไพรส์ของตลาดก็จะลดลงอีก เพราะว่า เฮ้ย expect synergy value มาแล้วนี่ เราใส่ไปเต็มที่เลย 60,000 ล้านเล่นไปแล้วด้วยนะครับ แต่ทำไม cost มันค่อยๆมา เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะ outperform ถามว่ามีไหมแบบเนี้ยมุมผมน่าจะน้อย
อืม อืม
เพราะว่า expectation ใส่ไปเต็มที่แล้ว expectation แบบอะไรฮะ ความเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับตัว True ในอนาคตมีนะ แต่ผมไม่ได้แบบ super surprise ว้าวแบบจะต้องเข้าไปเล่นแบบตัวนี้
อ่า
เต็มที่
ค่ะ
กลับอ้าว
นะครับ
เพราะฉะนั้นในเชิงของ
อืม
True ทำยังไงอ่ะคือตอนนี้ราคาถ้าถามว่าเป็นยังไงมันก็ถือว่าทรงๆอยู่ที่845นะก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ครับ โอเค ครับ คำตอบของผมก็คือว่าเพื่อจะสะท้อนวิวของผมที่bullish กับ sector ICT เนาะคุณมนต์คุณแสบ
ค่ะ
ผม buy คู่
ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่ buy ใครคนใดคนหนึ่ง แปลว่าผมไม่ได้ bullish sector นี้จริง ถูกไหมฮะ แต่
เออ
ค่ะ
ไอ้เรื่อง top pick เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวมาว่ากัน แต่อย่างที่ผมบอกว่า
อ่า
เพราะว่าผม bullish กับ sector นี้จากการที่ผมมองว่า e a r n i n g จะเป็นขาขึ้นจากการแข่งขันที่ลดลง
ค่ะ
ผม buy คู่
อืม
นะครับ True เนี่ยผมก็ให้
อืม
buy target 10 บาทนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเลือก top pick เนี่ย ผมเลือก Advance นะ
อืม
ยังไงเล่ามาเลย Advance
อ่า
โอเค
ค่ะ
อย่างที่บอกว่า ปีที่แล้วเนี่ย e a r n i n g ทุกคนขาลงหมดเนาะ แต่ราคาของ
ครับ
True กับ DTAC สวนขึ้นจาก expect ของตลาดว่ามันจะมี synergy value หรือว่ามูลค่าส่วนเพิ่มจากการควบรวม เข้าไปในตัวบริษัทที่ merge กัน ราคาก็สวนขึ้นไป นะครับ ตรงข้ามกับ Advance เรามองว่า Advance เนี่ย ธีมที่ push ในปีนี้สำหรับเรานะครับหนึ่งคือเป็น laggard เรื่องของราคาหุ้นเมื่อเทียบกับ True กับ DTAC ถามว่า laggard ยังไง ปีที่แล้วเนี่ยดูราคา Advance เนี่ยขาลงอย่างเดียวเลย
อืม
ลงเพราะอะไรฮะ ลงเพราะกำไร Advance ทำไมต้องลงเพราะกำไร Merger มีจริง มีกับ 3BB แต่มันไม่ใช่ value add คือมันไม่ได้เกิด synergy value มากเท่ากับการที่ DTAC กับ True ควบรวมกัน ได้ 3BB มานะครับ
อืม
เพิ่มลูกค้าแต่เพิ่มลูกค้าของไอ้ Fixed Broadband นะ ไม่ได้เพิ่มลูกค้าของ mobile
กลับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าตัว JASIF ลดต้นทุนไม่ได้ขอแล้วนะ ขอลดต้นทุนแล้วนะ แต่ลดไม่ได้
อืม
ลดไม่ได้เป็นไงฮะ แปลว่าการที่ Advance เอา 3BB กับ JASIF เข้ามาตรงๆ ถ้าไม่เกิด Synergy Value แปลว่าเขาจะ loss ที่ bottom line จากเคสของไอ้ตัว 3BB กับ JASIF เพราะฉะนั้นถามว่าตลาดตื่นเต้นไหมอยู่ดีๆได้บริษัทใหม่มาแต่มี loss ไม่ตื่นเต้น
ทำไมอ่ะ มันล็อตเยอะไหมอ่ะพี่บอลลองทำโปรเจกต์
ถูกฮะ ครับถ้าเกิดในแง่ของ operation อย่างเดียวเนี่ย1,200 ล้านนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับ
ต่อปี
3BB แล้วก็ JASIF
อืมครับผม
นะครับไม่เยอะเพราะว่ากำไรของ Advance เนี่ยมัน 27,000
อ่า
อืม
มันไม่ได้เยอะแต่มันไม่ใช่ catalyst คุณแสบนึกออกใช่ไหมมันไม่ใช่ตัวกระตุ้นคือ
ครับ อ่า
แทนที่ว่าเรารวมกับบริษัทอะไรก็ตามเนี่ย เราควรจะคาดหวังว่าเขาจะมาเพิ่มกำไรให้เราเนาะ
อืมอืมอืม
แต่นี่มันกลับมาลดกำไรเราอะลดมากลดน้อยก็ลดนะครับ แทนที่ว่ามันจะเป็นตัวกระตุ้นราคาหุ้น มันกลับมาแบบมาทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันทรงตัวหรือว่าลดลง แล้วมันลดลงด้วยผลประกอบการ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่า Advance คือ laggard ปีนี้ทำไมเรามองว่า Advance จะ outperform หนึ่งคือกำไร Advance เนี่ยปีนี้จะเป็นปีขาขึ้นนะครับ อย่างที่เราบอกว่าการแข่งขันลด ARPU ทรงตัวรายได้เพิ่มจากเรื่องของจำนวน sub ที่เพิ่มขึ้นนะครับกำไรก็เพิ่มขึ้น ถามว่ากำไรเพิ่มขึ้นเนี่ยเท่าไหร่ 7-8%ใน forecast ของเรา ตื่นเต้นไหมไม่ตื่นเต้น 7-8%มันน้อยมาก แต่ถามว่ามันมาจาก
อืม
low expectation ราคาหุ้น Advance แทบไม่ขึ้นเลย นะครับและ
ครับ
7-8% เนี่ยคือการ reverse trend นะ3ปีที่ผ่านมาเป็นเทรนขาลง
อืม
ปีนี้จะเป็นปีขาขึ้น
อืม
และจะเป็นปีขาขึ้นอีกหลายปี เพราะฉะนั้นทั้งในเรื่องของการ reverse trend นะครับจากเรื่องของการที่ราคาหุ้นยังไม่ตอบรับเรื่องของกำไรขาขึ้น เรามองว่า Advance ปีนี้มีโอกาส perform
อืมครับผม
ครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องปันผล แน่นอน Advance เนี่ยเป็นบริษัทที่ปันผลสูงอยู่แล้ว แล้วเรารู้ว่าสูงกว่าตัว True แน่นอนนะครับปีนี้เราเลย expect ว่า Advance เนี่ยจะมีเงินปันผลประมาณสัก 4 4.2% มากกว่าตัว True ประมาณสัก 1.2%
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในมุมของ e a r n i n g ที่เป็นการ reverse trend ราคายังไม่ตอบรับ ปันผลที่สูง เราคิดว่า
ครับ
Advance น่าจะ outperform ตัว True ได้ครับ
อ่ะ ทีนี้ผมขอถามนิดนึงพี่ตีกำไร Advance ปีนี้เท่าไหร่ปีที่ผ่านมา 26,011 ล้าน
อันนั้นคือ net
เน็ต
ถ้าเกิด norm เนี่ยอยู่ประมาณ norm คือตัดเรื่องรายการพิเศษออกนะฮะอยู่ 25,000 ปีนี้ผมทำ27,000
ครับ อ๋อครับผม
ก็โตขึ้น 7-8%ครับ
รวมในกรณีที่จะ mark loss จากตัวของ Triple T Broadband แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ใช่อันนี้ตอบคุณแสบแบบตรงไปตรงมา อันนี้คือผมทำ conservative ไปนะ คือผมทำตามว่า Advance เนี่ยไม่สามารถจะสร้าง synergy value ได้ แต่ถ้าเกิดคุณแสบไปสัมภาษณ์ผู้บริหารของ Advance เขาบอกชัดเจนว่า เขาเนี่ยจะพยายามทำทุกอย่างนะครับในการที่จะทำให้หลังจากที่ได้ตัว 3BB กับ JASIF มาแล้วเนี่ยจะไม่ทำให้เกิด loss ที่ bottom line ของ AIS แปลว่าอะไรฮะ แปลว่าของผมเนี่ยมี upside กำไรจากการที่ผู้บริหาร ถ้าเกิดว่าสามารถ deliver ในสิ่งที่เขาพูดได้ สิ่งที่เขาจะทำคือ
อืม
upsell cross sell เพิ่มรายได้ให้กับ 3BB เพื่อทำให้ 3BB เนี่ยมีรายได้มากกว่าค่าใช้จ่าย และไม่ทำให้เกิดเป็น burden ที่ bottom line ของตัว AIS
ครับผมอ่ะทีนี้ถ้าไม่ถามตรงนี้ก็ไม่ได้เดี๋ยวเอาราคาเป้าหมายก่อนของ Advance นี่เท่าไหร่ฮะ
250 ครับ
250 วันนี้ก็ยังมี upside พอสมควรนะเพราะอยู่ที่ประมาณสัก210กว่าบาทเองนะ14 บาทนะฮะ
ใช่ ครับ
ทีนี้ผมต้องถามอย่างนี้ไม่ถามไม่ได้เพราะมันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมันอาจจะส่งผลกับตัวของ Advance นั่นก็คือตัวของ Triple T Broadband ที่ สภาพคล่องอยู่เฉยๆแล้วหมดไปนะฮะแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคนก็หันมาถามเลยนักข่าวถามอยู่เหมือนกันกับผู้บริหารว่าตกลงว่าจะมีการแบบว่า rethinking หน่อยไหมว่า ลดค่าเช่าไหมหรืออะไรตรงนี้อะไร พี่บอลประเมินยังไง
โอเค ผมตอบคุณแสบให้คุณแสบกับคุณมนแล้วก็นักลงทุนเห็นภาพเนาะ ถามว่า Advance ไม่รู้เหรอวันนี้ 3BB จะขาดสภาพคล่อง
รู้
รู้ถามว่าอ้าวแล้วรู้ได้ยังไง
ครับ
วันที่เขาขอ ผู้ถือหน่วยสักไอ้ตัว JASIF ลดราคาค่าเช่า นั่นคือวันที่เป็นคำตอบว่า Advance รู้อยู่ว่าวันนี้ 3BB มาแน่ เขาถึงขอลด
อืม อืม
อืม
อ่า
ถูกไหมฮะถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นวันนี้เขาจะไปขอลดทำไม
วัด
ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่า cost structure มันถูกต้องแล้วนะเขาไม่จำเป็นต้องขอลด แต่เขารู้ว่ามันเกิดการ
อืม
mismatch คือการที่รายได้เนี่ยมันไม่เหมาะกับไอ้ตัว cost ของไอ้ตัว 3BB ที่จะเกิดขึ้นคือรายได้ของ 3BB มันไม่เพียงพอที่จะไปจ่ายค่าเช่าให้กับไอ้ตัว JASIF ง่ายๆแบบนั้นเลย
อืมครับ
นะครับเขาขอแล้วแต่ผู้ถือหน่วย JASIF ไม่อนุมัติ
อืม
ตอนนั้นก็มีที่มาว่าเฮ้ยจะล้มดิวหรือเปล่านะครับแต่ AIS ก็มองว่าสิ่งที่เขาจะได้ในอนาคตเนี่ยมันสูงกว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันจะเป็น burden ในระยะสั้นอันนั้นคือมุม AIS
ค่ะ
อืม
นะครับเขาถึงตัดสินใจซื้อเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เกิดสถานการณ์จริงมันเกิดอะไรขึ้นฮะ มัน confirm view ว่า AIS มองถูกว่าสุดท้ายเนี่ย 3BB มันไปไม่ได้ด้วย cost structure แบบนี้
ครับ
ค่ะ
นะครับถามว่ามันเปลี่ยนวิวของเขาไหมมันไม่เปลี่ยนวิวเพราะว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าการได้มาของ 3BB นะครับมันทำให้เขาเนี่ยสามารถจะทำธุรกิจเสริมศักยภาพธุรกิจของเขาโดยเฉพาะ fixed broadband ได้ดีขึ้นกว่าเดิม นะครับ
อืม
อืม
ผมขอวิเคราะห์เลยก็แล้วกัน
ค่ะ
ถามว่ามันช่วยยังไงนะครับผู้บริหารไม่ได้พูดแต่อันเนี้ยเป็น analysis ของเรา คุณแสบคุณมนรู้อยู่แล้วว่า 3BB เนี่ยทำธุรกิจแค่ fixed broadband เนาะ
ครับใช่ฮะ
นะครับ
ค่ะ
DTAC กับ True นะครับรวมกันแล้ว DTAC ไม่มีธุรกิจอะไรครับไม่มี fixed broadband
อืม
อืม
แปลว่าอะไรฮะแปลว่าลูกค้า DTAC ที่เป็น mobile หรือว่าเป็นมือถือเนี่ยส่วนก็คือทั้งหมดเลยมันไปกระจายอยู่ใน fixed broadband ของคนอื่น True บ้าง
อืม
3BB บ้าง AIS บ้าง
ครับ
แปลว่าอะไรฮะแปลว่ารวมกันเนี่ย True ซึ่งเป็นบริษัทใหม่ที่รวมกับ DTAC แล้วเนี่ยเขาจะทำทุกวิถีทางที่ทำให้ลูกค้า mobile หรือว่ามือถือของตัว DTAC เนี่ยมาเป็นลูกค้า fixed broadband ของบริษัทใหม่ทั้งหมด
อืม
อืม
รวมถึง 3BB ด้วย
ค่ะ
อืม
แปลว่าอะไรฮะแปลว่า Windows ที่ AIS จะได้ Market Share ของ Fixed Broadband มันจะโดนปิดสนิทเลย
ครับ
อืม
อืมอืม
นะครับเพราะงั้นเขาต้องแย่งชิงเรื่องของไอ้ตัวฐานลูกค้ามาก่อน
ครับ
อืม
ถ้าได้ 3BB มาแปลว่าอะไรฮะแปลว่า
อ๋อ
AIS ที่เคียวเรื่องของ Fixed Broadband ของไอ้ตัว 3BB มาเลยที่ Active จริงคือ2.4 ล้าน
อืม
ไม่มีทางหลุดไปละแปลว่าไอ้ True จะดึงยังไงเนี่ยมันจะดึงไม่ได้ละ
อืมอืม
AIS จะมีไอ้ตัว Economy of Scale ขึ้นมาเลย
อื
อืมค่ะ
มครับผม
นะครับเพราะฉะนั้น มองภาพใหญ่ AIS มองแบบนี้ว่าปล่อยไม่ได้นะดิวเนี้ยต่อให้ cost มันจะสูงเนี่ยมันก็สามารถจะ manage ได้แล้ว AIS cash flow เนี่ยไม่ต้องห่วง
อืมอ๋อ
นะครับเข้ามาเปลี่ยนภาพของ 3BB อยู่แล้ว 3BB ตอนแรก run ด้วยตัวของเขาเองเนี่ยเขาไม่รอดหรอก แต่มาอยู่ under AIS ยังไงก็รอด คือมีเงินจ่าย
ครับ
JASIF แน่นอน
อ่า
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิวของ AIS มันเลยเป็นภาพว่าระยะสั้นเนี่ยเอาไม่เป็นไรยอมไป แต่เขาคิดว่าการ up sell cross sell หลังจากที่ได้มาแล้วยึดหัวหาดเรื่องของ fixed broadband มาแล้วเนี่ย เขาทำได้น่าจะทำได้ดี จนสามารถมีรายได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายให้กับตัว JASIF ในเรื่องของค่า network
ครับผมโอเคเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะลดราคาหรือไม่อย่างไรนะฮะจะลดค่าเช่าหรือเปล่าขอลดค่าเช่าหรือเปล่าพี่บอลบอกไม่ใช่เรื่องนี้
อืม อืม
สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าเขาเอาเรื่องของ กลยุทธ์ในการเอาลูกค้าเข้ามาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนั่นคือสิ่งที่พี่บอลบอก
ถูกครับ ถูกครับ
มีอีกหนึ่งเรื่องแหมวันนี้เราคุยกันยาวแล้วก็สนุกด้วยนะ
ค่ะ
มีอีกหนึ่งเรื่องผมเคยคุยกับในฝั่งของผู้บริหารAIS Advance นะครับแล้วทีนี้เนี่ยมันมีประเด็นน่าสนใจอันหนึ่งคือเขาบอกออกมาว่า ยอดจำนวนของซิมเนี่ยหลายคนก็มองภาพว่าไอ้ตัวของซิมเนี่ยมันน่าที่จะ แบบว่า cash cow ไปแล้ว
slow down แล้ว
decline ด้วยซ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่เขาบอกไม่มันจะเป็นร้อยเลยจากของเขาเนี่ยจาก40กว่าล้านเลขหมายเนี่ยจะกลายเป็นร้อยเลยพี่บอลมองไง
เล่าให้คุณแสบฟัง ไอ้อันเนี้ยไม่ใช่เรื่องใหม่นะคุณแสบ
อืม
ไอ้ตัวซิมตอนเนี้ยคือเราวัดเนาะเราวัดจากประชากรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ดูว่าจำนวนลูกค้าของทั้ง3เจ้ารวมกันเนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของประชากร
อ่า
อืมเกินไปแล้ว
ตอนเนี้ยมันประมาณ
มันเกินแล้ว
ทะลุ <chuckles> ค่ะ
140
อ่า
แปลว่ามัน
ครับ
penetration เนี่ยมันเกิน100ไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับ คนคิดเหมือนกันทุกคนคิดเหมือนกันหมดว่าเกิน100อ่ะมันต้องชะลอแล้วมันไม่มีลูกค้าใหม่เข้ามาหรอก
อืม
แต่มันเกิดอะไรขึ้นฮะ คนใช้2ซิม
อืม
จะมีอินเทอร์เน็ต
นะครับ
IoT อีก
มีเครื่อง iPad
อืม
มีเครื่อง iPhone
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ทุกคนเพิ่มซิมเข้าไปหมดนะครับในอนาคต
ครับ
ยิ่งถ้าเกิดเราเป็น Internet of Things
ค่ะ
Internet of Things คืออะไรฮะแปลว่าอุปกรณ์ไฟฟ้า
อืม
จะเริ่มสื่อสารกับเราได้กับมือถือได้แปลว่าก็ต้องมีซิม
ใช่ อืม
อืมครับ
เพราะฉะนั้น penetration เกิน100เนี่ยเรากังวลขนาดว่ามันจะไม่โตไหมอ่ะ เราไม่กังวลขนาดนั้นเพราะเราเห็นเทรนด์ในการที่คนมี2ซิม
อืม
ค่ะ
การที่ไป Internet of Things คืออุปกรณ์ไฟฟ้าสื่อสารกับเราได้เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผมไม่กังวลเรื่องของไอ้ตัวนี้ penetration rate มันไม่ใช่ครึ่งเกิน100ในปีที่แล้วแต่มันเกิน100มาเนี่ยเป็น10ปีแล้ว
ค่ะ
ครับครับอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือยังมีแนวโน้มในเชิงการเติบโตอยู่ในยอดของจำนวนซิมที่มันจะ
อืม
ถูกครับ
มากขึ้นนี่ผมบอกคือเมื่อกี้เนี่ยพี่บอลเข้าใจผิดนะผมบอก
ครับ
AIS เนี่ยวันนี้40กว่าล้านซิมนะเขามองภาพว่าของเขาจะไป100ล้านซิมเลยนะสำหรับ
ค่ะ อืม
ครับ
AIS นะเออนะ
อืม
ครับ
อ้าวนะฮะ
อย่างที่บอกว่า Internet of Things แน่นอนอย่างที่คุณแสบคุณมนรู้เนาะอันนั้นคือธีมใหญ่
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาไปได้แน่เพราะว่ามันแปลว่าอุปกรณ์สื่อสารคือ
ค่ะ
5G เนี่ยมันจะมา Internet of Things
ค่ะ
Internet of Things คืออะไรคือการที่ เราสื่อสารกับไอ้ตัวอุปกรณ์ได้รถก็จะเป็นแบบ autopilot
ใช่
ครับครับ
ไอ้อันนั้นเนี่ยคือเรื่องของซิมเพราะฉะนั้นการที่ AIS จะมองซิมแบบเพิ่มขึ้นอีกจาก40ล้านเนี่ยผมว่าไม่แปลก
อืม
นะครับแล้วปีเอาแค่ปีสั้นๆนะอย่างปีนี้ถามว่าแล้วซิมมันจะมาจากไหนอย่าลืมนะว่านักท่องเที่ยวเราหายไปในช่วงของโควิด
อืม นักท่องเที่ยว
อืม
นะครับ
ครับครับ
เยอะนะเพราะว่า3เจ้ารวมกันเนี่ย ไอ้ตัวซิมเนี่ยหายไปประมาณสัก3ล้าน
ค่ะ
ครับอืม
กลับมาก็เพิ่มขึ้นแบบ ชัดๆนะครับ
ครับผมอ้าวนะฮะเห็นภาพชัดนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับพี่บอลครับลึกจริงๆวันนี้ขอบพระคุณครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับผม
ค่ะ